สวัสดีครับกับผมนายธีรวุฒิ โต๊ะไธสงวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับ มาชมแหล่งเรียนรู้องค์พระเจ้าใหญ่วัดหงษ์ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านศรีสะแลดตำบลมะเฟืองอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ จะมีประวัติและความเป็นมา มีความสำคัญต่อพี่น้องชาวอำเภอพุทไธสงอย่างไรไปชมกันเลยครับ
คู่เมืองเก่าแต่โบราณ นมัสการพระเจ้าใหญ่ สวยสุดผ้าไหมไทย แลวิไลบึงสระบัว นี่คือคำขวัญของอำเภอพุทไธสง เมื่อเราเดินทางมาถึงอำเภอพุทไธสง ให้เราเดินทางตามเส้นทางหมายเลข 2061 ซึ่งใช้ระยะเวลาเดินทางจากตลาดสดอำเภอพุทไธสงไปยังวัดหงษ์บ้านศรีสะแรดเพียง 1.7 กิโลเมตรเท่านั้น และวัดหงษ์ห่างจากตัวจังหวัดบุรีรัมย์ประมาณ 68 กิโลเมตร และระหว่างการเดินทางก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายให้ได้ชม เมื่อเดินทางมาถึงวัดหงษ์บ้านศรีสะแรดตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสงแล้ว จะสังเกตเห็นรูปปั้นแรดขนาดใหญ่ตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าวัด และเมื่อเข้าไปในบริเวณวัดก็จะได้พบกับองค์พระเจ้าใหญ่ ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ พระเจ้าใหญ่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบุรีรัมย์และจังหวัดใกล้เคียง เป็นพุทธรูปปางมารวิชัย บางครั้งเรียก ปางสะดุ้งมาร หน้าตักกว้าง 1.6 เมตร สูง 2.2 เมตร เป็นพระพุทธรูปสำริด สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างพร้อมกับเมืองพุทไธสงในราวปีพุทธศักราช 2200 ซึ่งมีอายุประมาณ 300 ปีเศษ ช่างที่สร้างอาจเป็นช่างสกุลลาว ศิลปะล้านช้าง ประดิษฐานอยู่ที่วัดหงษ์ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ มีประวัติเล่าว่า ท้าวสีปาก ท้าวทาทอง และท้าวเหล็กสะท้อนไกรสอนเสนา คนไทยเชื้อสายลาว และบริวาร ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตจังหวัดมหาสารคามในปัจจุบัน มีนิสัยชอบเที่ยวป่าล่าสัตว์ ครั้งหนึ่ง พรานทั้งสามคนได้ยิงนกขนาดใหญ่และสวยงามมากตัวหนึ่ง ณ บริเวณบึงสะบัว นกตัวนั้นได้บินมาตกบริเวณป่าด้านทิศตะวันออก พรานจึงตามค้นหานกตัวนั้นในป่าใหญ่ เผอิญได้พบพระพุทธรูปขนาดใหญ่องค์หนึ่ง เนื่องด้วยความไม่เคยเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ก็เกิดอารามดีใจ จึงเลิกค้นหานกตัวนั้น แล้วสำรวจรอบบริเวณองค์พระ พบเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม รอบองค์พระมีต้นตาลทั้งสี่ทิศ มีเถาวัลย์ปกคลุมรุงรัง ด้านทิศตะวันออกพบหนองน้ำขนาดใหญ่ ไม่ปรากฏว่ามีคนอาศัยอยู่ในบริเวณนั้น จึงกลับไปชักชวนญาติพี่น้องให้มาตั้งรกรากบริเวณนี้ และตั้งชื่อว่าบ้านหัวแฮด ต่อมาเปลี่ยนเป็นบ้านศรีสะแรดตามหัวแรดที่พบ จากนั้นก็ช่วยกันสร้างวัดและตั้งชื่อว่าวัดหงษ์ตามชื่อของนกที่ยิงแล้วบินมาตกที่บริเวณนี้สำหรับองค์พระนั้นมีอักษรขอมจารึกบนดินเผา อ่านได้เฉพาะคำหน้าว่าพระเจ้าใหญ่ อักษรตัวอื่นไม่มีใครอ่านออก จึงได้เรียกองค์พระว่าพระเจ้าใหญ่นับแต่นั้นมา เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนสามในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม ของทุกปี ชาวบ้านจะจัดงานนมัสการและปิดทองคำเปลวที่องค์พระเจ้าใหญ่ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง 7 วัน 7 คืนเป็นประจำทุกปี จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้